ตุ๊กตาโดงูนั้นถูกค้นพบที่ญี่ปุ่น โดยมีลักษณะชุดที่แตกต่างกันมากมาย ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 10,000 ถึง 14,000 ปี และมีรูปร่างแปลกลำตัวแขนขาบิดเบี้ยว มีดวงตาที่ใหญ่โตผิดปกติ เชื่อกันว่าตุ๊กตาโดงูมีความเชื่อมโยงกับเทพเจ้าที่มาเยือนโลกมนุษย์ เพื่อสอนให้มนุษย์รู้จักการสร้างอาวุธ และมีการกล่าวว่าเทพเจ้าองค์นี้ถืออาวุธที่ไม่มีอยู่บนโลก เปรียบเสมือนพระเจ้าที่มาจากนอกโลก โดงูในยุคแรกๆเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งครรภ์และความอุดมสมบูรณ์ แต่ยุคหลังกลายเป็นของเล่นของฝากของที่ระลึก บางทฤษฎีมีความเชื่อว่าโดงูเปรียบเสมือนตัวแทนของเทพเจ้าจากอวกาศ เพราะรูปปั้นมีการแต่งตัวที่คล้ายคลึงกับนักบินอวกาศ และเป็นเครื่องแต่งกายที่ไม่ได้เข้ากับยุคสมัยนั้นเลย ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าโดงูอาจจะเป็น AI ของเทพเจ้าที่มาจากดาวดวงอื่น ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยสามารถสอนผู้คน ให้พัฒนาในด้านต่างๆ ผ่านโปรแกรมที่ติดตั้งไว้แล้ว หลังจากนั้นชาวญี่ปุ่นได้ทำเครื่องปั้นดินเผาเลียนแบบตุ๊กตาโดงู เพื่อเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนสิ่งที่เคยสอนชาวญี่ปุ่น เมื่อครั้งยุคโบราณกาลมาแล้ว